สมว่าที่สะใภ้ไฮโซแต้วณฐพรเปย์หนัก แจกซองแต๊ะเอียเป็นปึก เป็นที่จับตามองอยู่ไม่น้อยสำหรับความรักของแต้วณฐพร และแฟนหนุ่มไฮโซชื่อดัง นายประไนย เพราะมีโมเมนต์หวานออกมาให้เห็นอยู่ตลอด รวมไปถึงการไปมาหาสู่กัน ระหว่างสองครอบครัว ก็มีไม่ขาดจนหลายคนมองไปถึงการเดินจูงมือเข้าประตูวิวาห์ของทั้งคู่ ล่าสุดเนื่องในเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมานั้น สาวแต้วก็ขอโพสต์ภาพคู่ในทีมอาหมวยอาตี๋พร้อมด้วยซองแต๊ะเอียนับสิบพร้อมแคปชั่นว่าอั่งเปาของเฮียหรือจะสู้แต๊ะเอียของทางเรา ก็ไม่รู้ว่าเปย์ให้แฟนหนุ่มคนเดียว หรือแจกให้บรรดาญาติๆของทั้งคู่ เรียกได้ว่าสายเปย์ที่แท้ทรูใครได้ซองแต๊ะเอียของสาวแต้วต้องมียิ้มหวานกันไปทั้งวัน ยังไงทางเราก็ขอสุขสันต์วันตรุษจีนของทั้งคู่มาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ ขอขอบคุณภาพไอจีแต้วแวว underscore ณฐพรไฮโซไนภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว อันดับแซบค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ